ธนาคารโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพาณิชยการ ยินดีต้อนรับครับ นี่คืองานของผมในฐานะผู้จัดการธนาคารโรงเรียน ผมจะคอยอำนวยความสะดวกและให้ข้อมูลกับเพื่อนๆ ที่นำเงินมาฝากและถอนครับ เมื่อมีเวลาผมจะเข้าร่วมกิจกรรมอื่น เพราะจะได้นำวิธีคิด วิธีปฏิบัติ มาปรับใช้ในการเรียนและการทำงานครับ การได้มาทำงานธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสิน เป็นโอกาสที่ดีมากๆ นอกจากนี้ผมยังได้เรียนรู้ระบบของธนาคารแบบลงมือปฏิบัติจริงด้วยครับ และยังได้มิตรภาพดีๆ ระหว่างเพื่อน น้องๆ ที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยครับ การทำงานธนาคารโรงเรียนสามารถนำประสบการณ์มาต่อยอดในเรื่องของการออมเงิน ยิ่งเก็บออมมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีกับอนาคตของเรามากเท่านั้นครับ เด็กดีที่ผมปฏิบัติมาโดยตลอด คือต้องใฝ่หาความรู้รอบตัว ซื่อสัตย์ และรับผิดชอบหน้าที่ในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด ซึ่งผมยึดตัวอย่างในการทำงานก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ครับ
ธนาคารออมสินเติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม